มาต่อกันนะครับสำหรับคู่นี้ Apex Beat Swift นะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับรองเท้าอื่นๆ แบรนด์อื่นๆ ดูบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ในมือผมตอนนี้มีคู่นี้ครับ HOKA Rocket X สอง ซึ่งไม่แทบจะเป็นฝาแฝดกันเลยนะ แล้วก็มี Meta Speed Sky Plus นะครับ คู่นี้แล้วก็อีกคู่หนึ่งขวัญใจมหาชนนะ Nike Vaporfly Next Percent สาม นะครับ กับ Apex Beat Swift เปรียบเทียบกันหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างเอาไล่ไปก่อนนะครับ เอาเริ่มต้นจาก HOKA ก่อนดีไหม HOKA เนี่ยตอนที่ผมเห็นแว็บแรกนะ คือผมคิดว่ามันเป็นคู่แฝดกันอะ <laughs> คิดว่าเป็นคู่แฝดกันจริงๆครับเพื่อนๆครับเนี่ยดูสินะฮะ ดูหน้าตรงหน้าตา ดูการดีไซน์นะครับ ดูวัสดุที่ใช้เนี่ย คือแทบจะเหมือนกันเลย แล้วเลือกสี ผมเองเลือกสีจริงๆ Apex Beat Swift มี สาม สีครับแต่ผมมันเลือกสีนี้มันออกมา มันก็เลยใกล้เคียงกันนะครับ มาเทียบกันหน่อยครับกับ Rocket X สอง กับ Apex Beat Swift ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอาที่สเปคของรองเท้าก่อนแล้วกันนะฮะ สเปคของรองเท้าเนี่ยทั้งคู่นะครับใช้โฟมวัสดุ พี อี บี เอ นะครับ พี บ้า ขึ้นมาเป็นขึ้นรูปขึ้นมานะครับ โดย Rocket X สอง เนี่ยจะใช้ชื่อว่า Profile X นะครับ Apex Beat Swift ใช้ชื่อว่า S Plus Foam นะครับ มีคาร์บอนเหมือนกันทั้งคู่ นี่โชว์ให้เห็นเลย มีคาร์บอนเหมือนกันทั้งคู่นะครับ อ่าละนะหน้าผ้า หน้าผ้าเนี่ยก็เป็นแบบบางเหมือนกันหมด เป็นแบบบางเช่นเดียวกันนะครับ โปร่งโล่งทั้งคู่เลยนะ ถัดมานะครับความสูงของชั้นโฟม คู่นี้ส้นเท้าสูง สามสิบหก หน้าเท้าสูง สามสิบเอ็ด สี่สิบ สามสิบสอง นะครับ drop แปด คู่นี้ drop ห้า นะ ต่างกันแล้วนะครับ ไซส์เนี่ย สิบ ยู เอส เท่ากันเลย ผมใส่ตรงไซส์เท่ากัน สองร้อยสามสิบสอง กรัม สองร้อยสิบสอง กรัม ต่างกัน ยี่สิบ กรัม คู่นี้เบากว่า อ่า นี่จุดต่างมาแล้วจุดที่หนึ่ง แล้วก็ชั้นโฟมก็ต่างกันแล้วนะครับ ราคาอีกจุดหนึ่งนะครับ ราคานะครับเพื่อนๆครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ต่างกันเกือบครึ่งหนึ่งไง <laughs> ทั้งสองคู่นี้ก็เป็นรองเท้า racing หมดเลยนะครับ ใส่ในการแข่งขันหรือว่าจะใช้ในการซ้อมทำความเร็วก็ได้เช่นเดียวกันนะแต่ feeling ของโฟมทั้งสองฝั่งจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปฟังผมใส่รองเท้าสองคู่นี้เปรียบเทียบกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ เชิญครับ
หยิบรองเท้าสองคู่มาเทียบกัน ซึ่งผมเอามาเทียบก่อนเป็นครั้งแรกเพราะว่ามันรู้สึกว่าเป็นฝาแฝดกัน ด้วยรูปทรงดีไซน์วัสดุที่ใช้หลาย ๆ อย่างเนี่ย คิดว่ามันใกล้เคียงกันมาก ระหว่าง Rocket X สอง จาก Hoka นะครับ กับ Apex Beat Swift แบรนด์ไทยกับอเมริกานะครับ เอาเรื่องราคาก่อนต่างกันนะฮะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทของค่าตัวของ Apex Beat Swift นะครับ ส่วนของ HOKA Rocket X สอง เนี่ย แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ สเปค สเปคเนี่ย ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับ ความหนานุ่มของโฟมเนี่ย ของ Apex Swift เนี่ยนะครับ ส้นเท้าสูง สี่สิบ หน้าเท้าสูง สามสิบสอง drop อยู่ที่ แปด แต่ของ HOKA Rocket X เนี่ยนะครับ ส้นเท้าสูง สามสิบหก หน้าเท้าสูง สามสิบเอ็ด drop อยู่ที่ ห้า นะ น้ำหนักเนี่ย Apex ก็จะเบากว่านะ น้ำหนัก Apex เนี่ย สิบ ยู เอส อยู่ที่ สองร้อยสิบสอง กรัมนะครับ ส่วน Rocket X อยู่ที่ สาม สองร้อยสามสิบสอง กรัม แต่ผมลองยืนเหยียบแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมรู้สึกว่าทำไม Rocket X มันสูงกว่านะ ดูโฟมมันสูงกว่านะครับ ดูโฟมเนื้อมันแน่นกว่า ทั้งๆจริงๆแล้วเนี่ย ทั้งหน้าเท้าแล้วก็ส้นเท้าเนี่ย Apex Beat Swift เนี่ยสูงกว่าทั้งหมดนะฮะ เออ ก็แปลกดี อาจจะเป็นเพราะ drop ก็ได้ เพราะว่า drop ของ Swift เนี่ยอยู่ที่ แปด แต่ drop ของ Rocket X อยู่ที่ ห้า พอ drop มันต่างกันนิดนึง อาจจะรู้สึกว่าตัวของ Rocket X สอง เนี่ยดูโฟมมันสูงกว่า firm กว่า ทีนี้ feel เรื่องการสวมใส่บ้างนะครับ ทั้งคู่เนี่ยผมยืนได้แบบเต็มๆ ไม่มีปัญหานะครับ รัดเชือกถึง runner loop ก็กระชับเท้าได้ดีนะครับ ทุกอย่างโอเคหมดนะ ใส่ไม่ยากนะครับ หน้าเท้าขยับเท้าได้นะครับ อุ้งเท้ายืนได้เต็มๆแบบไม่มีตกนะ ทั้งคู่เลย ก็ถือว่าใส่สบาย ส่วนของหน้าผ้าทั้งคู่นะครับ ทั้ง Apex Beat Swift กับ Rocket X สอง เนี่ยก็ดูจะเป็น ที พี ยู เหมือนเหมือนกันนะครับ เป็นลักษณะโปร่งโล่งเหมือนกันเลยนะครับ คล้ายๆกัน ทีนี้เรามาดูที่ตัวโฟมบ้างดีกว่านะครับ หลายๆคนอยากรู้ว่า feeling ของโฟมเป็นยังไง ระหว่าง สอง คู่นี้ Rocket X สอง ที่ใช้ Profile X ขึ้น base เป็น PEBA แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนนะฮะ เอ่อ กับตัวของ Swift เนี่ยก็คือเหมือนกัน พื้นเป็น S Foam S Plus Power นะ ชื่อโฟมคือ S Plus Power นะครับ ขึ้นรูปจาก Pebax Base เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนเช่นเดียวกันนะครับ Feeling ผมเนี่ย ตอนนี้ยืนอยู่แล้วก็ยืนพยายามเหยียบสัมผัสเดินเนี่ยนะฮะ ยืนเหยียบอยู่เนี่ย เอาผมให้ของ Rocket X เนี่ยมันจะรู้สึกแน่นกว่านะครับ แน่นกว่า แล้วก็ความนุ่มเนี่ยก็ใกล้ๆกันเลย ความนุ่มนี่จะใกล้ๆกัน แต่ความแน่นของโฟมเนี่ยให้ทาง Profile X จาก Rocket X สอง เนี่ยดีกว่านะครับ การตอบสนองแน่นอนผมว่าเมื่อกี้ลองลอง surf surf ดูเนี่ย Rocket X สอง ดูจะตอบสนองดีกว่าด้วย อาจจะเพราะว่าตัวโฟมที่แน่นกว่า firm กว่าก็ได้นะครับ ก็เลยทำให้มันตอบสนองได้ดีกว่านะครับ แต่เรื่องราคาก็ต่างกันเกือบ สี่พัน นะ คู่หนึ่ง เก้าพัน ทอน สิบ บาท อีกคู่หนึ่ง ห้าพัน ทอน สิบ บาท ก็ต่างกันเกือบ สี่พัน นะครับ ก็อันนี้ต้องเป็นเพื่อนๆต้องลองไปพิจารณาดูว่าไหวที่ราคาไหน
เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับ สอง คู่นี้ครับ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นกันยังไงบ้างนะ ใครชอบ HOKA Rocket X สอง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ส่วนใครที่บอกว่ายังไงฉันก็เลือก Apex Beat Swift นะ ก็คอมเมนต์บอกกันมาด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันกับแบรนด์อื่นครับ สวัสดีครับ